หมดแล้วช่วงของนัทนะครับ คิดถึงคิดถึงดังๆคิดถึงน้องๆคนอื่นหรือยัง นั่นแหละงั้นขอเชิญน้องๆทุกคนขึ้นมาบนเวทีอีกรอบได้เลยครับ เอาเสียงเสียงเสียง ช่วงสุดท้ายแล้วที่คุณจะได้กรี๊ด เอาให้เต็มที่ครับ สูดสูด โอ้โหเขาไหว้กันขนาดนั้นครับ ครับอันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆนะครับแต่ก่อนอื่น Concert วันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับต้องขอบคุณบูม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้คลื่นบูมด้วยครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูพวกเราในวันนี้เพราะว่าการมาดูพวกเราในวันนี้เนี่ยคือการทำบุญด้วยเพราะว่ารายได้เนี่ยก็จะเข้าสมาคมสว่างประทีปนะครับก็นำรายได้ไปช่วยเหลืออะไรกันต่อไปนะ
อ่าเตรียมรับดอกไม้เลยครับรับดอกไม้เลยครับอ่า
<laughs> เอ๊ะเมื่อกี้คนนี้ให้เราด้วยนี่นะ แซวเล่นแซวเล่นไม่เป็นไรนะครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
มาลงพวงมาลัยพวงมาลงพวงมาลัย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมอ่า
ไม่ใช่
ครับครับ
อะไร
ครับ
อะไรของมึง
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่ะครับ
เดี๋ยวหมดจากช่วงนี้เดี๋ยว เราจะมี
มอบไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอ๊ะนี่วันนี้เป็นอะไรทำไมเตรียมดอกไม้กันมาเยอะแยะครับเนี่ย
ครับ
เพราะอะไรเอ่ยเขาขายอยู่แถวนี้เหรอ
ไม่
รู้ไง
ครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวหมดช่วงนี้ไปก็จะเป็นอ่าช่วง Meet and Greet ด้วยนะฮะใครเป็นผู้โชคดีบ้างไหมฮะ Meet and Greet ข้างหน้านี่เลยเหรอฮะ
อ๋อข้างหน้านี่คือบัตร meet and greet ใช่ป่ะครับ
เอ้า และช่วง Meet and Greet จะไม่เก็บไว้มอบในช่วงนั้นบ้างเลยเหรอครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กะถ่ายรูปอย่างเดียวเลยเหรอฮะ อ่ะนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมเมื่อไม่มีการเสียเวลาอ่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วง Meet and Greet อีกทีแล้วกันนะฮะ เพลงสุดท้ายเพลงสุดท้าย เพลงสุดท้ายเพลงนี้ก็
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขายังเขายังมอบกันไม่เสร็จแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ายังมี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 
แป๊บนึงแป๊บนึง
มอบเงินมอบเงินอ้า
พี่นุ่นได้เยอะจังพี่
ว
โอ้โห
มาแล้วครับ มาแล้วฮะ โอ้โห รับด้วยนะครับรับด้วยนะฮะ
คชาครับ
เฟรมเฟรม
โอ้ขอบคุณครับ
คชาครับ มีอะไรก็แบ่งกันได้นะพี่น้องกัน
กระโดดให้พี่
เกือบตก
ให้ด้วยความจำใจไหมครับเนี่ย อ่านะครับโอ้โห หมดแล้วไหมฮะมีเงินอีกไหมครับมีอีกไหมฮะ
อะไรนะครับรักแพรวตรงนู้นรักแพรว
โอ้
อ่า
อ่า
ดู เอ็ม วี ใหม่น้องเขาหรือยังครับ on air แล้วนะ
วันแรกๆนี่ผมเห็นเป็นแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแล้วหลังๆเหลือแต่แบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบแล้วฮะ ตังค์เริ่มหมดแล้ว อ่าล้อเล่นล้อเล่นอ้าวเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายวันนี้ เป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักแน่นอนใครที่ติดตามรายการ
Yeah.
AF นะครับผมก็
ร้องได้ทุกท่อนทุกคำ
ทุกคำนะฮะแล้วก็จะเป็นช่วงที่ดราม่าที่สุดช่วงหนึ่ง
อืม ดราม่าเลยเหรอ
หลังจากที่ดนตรีขึ้นว่า พี่ป๋อมพี่ป๋อม ลูกรักของใคร
จะออก
มันบีบหัวใจเหลือเกิน
ฮะฮะ เดี๋ยวพี่จริงๆแล้วถ้าเลือกได้เนี่ยก็ขอออกเว
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องต้นดิผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องต้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อน จะอินอะไรนายอยู่จนจบ
อะไร เออว่ะเออได้ inner ด้วยอ่าเพลงเพลงนี้ครับเพลงนี้ครับโอเคเรามา ย้อนความหลังแล้วกันนิดนึงนะฮะวันนี้ก็ใครร้องท่อนไหนผมไม่รู้แล้วครับผมก็ลืมเหมือนกัน
ครับ
อยากให้ทุกคนช่วยกันร้อง ไปไป
โอ้โห เหมือนทันเดอร์โดม return มาก
บ้านกำไฟไฟระดับโลก
ขึ้นพร้อมนั้นนะครับ เออ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจะพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ยังยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
รู้ เองสัก ทางที่เลือกเดิน
คือค้างเอาไว้ครับนึกถึงบรรยากาศเดิมๆ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ ก็ อย่าลืมติดตามนะครับซีซั่นเก้ากำลังจะมาแล้ว
เอ๊ะ
นะฮะ
รู้สึกเหมือนเพิ่งจะออกจากบ้านมาใหม่ๆซีซั่นเก้ามาแล้วนะ
เออนั่นแหละ ติดตามกันให้ดีนะฮะแฟนๆนี้
ครับขอเสียงปรบมือให้นักดนตรีทุกคนอีกรอบด้วยนะครับ
อ่า ที่ขอบคุณ
ขอบคุณ
บูมเอฟเอ็มไปแล้วขอบคุณนักดนตรีไปแล้วขอบคุณสปอนเซอร์ไปหมดแล้วที่สำคัญวันนี้ขอบคุณทุกคนวันนี้มากนะครับขอเสียงดังด้วยกันหน่อยฮะ
สปอนเซอร์ใจดีทั้งหลาย
ทุกคนสุดยอดมากครับโอเค วันนี้ก็เพื่อไม่การเสียเวลานะฮะพวกเรา อะไรพี่แนะนำ
อะไรต่อครับอะไรต่อครับ
จบแล้วจบแล้ว
เอาจบแค่นี้เลย
จบแค่นี้แหละ
อันลาเลยนะครับสวัสดีครับกลับบ้านดีๆนะครับหลายคนคงมาจากกรุงเทพใช่ไหมเอ่ย
ลาแล้วกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ
เดินทางดีๆด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย